พระมหาอนุชากับพระอานนท์ก่อน
งานนี้เป๊ปซี่มานะครับ
เดี๋ยวอันพระครูสังฆลักษณ์นี่ต้องหาตัวใหญ่ๆเล็กน้อย
เป๊ปซี่
นิมนต์ขึ้น
โอ้เป๊ปซี่มาครับ
พระครูสังฆลักษณ์นี่ขึ้นไปขวัญเมืองสร้างแสดงยุทธหัตถี
น้องงามโชคนะครับ
ตอนกลับมาจะแสดงยุทธหัตถีระหว่างพายขวัญเมืองกับ พายนุ่มเสกเมื่อนี้แสดงยุทธหัตถีมีทหาร
นี่ ขวัญเมืองนะครับ
ที่ได้ซักซ้อมไว้
ขวัญเมืองของนันเล็กนะครับ
ตอนนี้พายภูผาอายุ8 ปี
วันนี้ไม่ได้เอาแสนสั้นมานะครับ
8 ปีซ้ำนี่
วันนี้เอาขวัญเมืองมา
16 ปีก็จะใหญ่อีก
โอ้นี่ก็ที่เห็นอยู่ไพโอเล่ของเรานะครับ
นิมนต์พระมหาอนุชาในฐานะที่มาเพื่อนมาซอยงานเหลือใครก็จะเป็นพรเดี๋ยว
สโลของเรา
อาจารย์ลงออกเหมือนกัน อาจารย์ ขึ้นช้างไหมขึ้นช้าง
เห็นคนเศร้าวะ
ขึ้นช้างก่อนขึ้น
นี่ก็ภูผานะครับน้องภูผา
ไปขึ้นเลยครับก็เป็นครับขึ้นเลย ถอยกันบนบอลบนขากลับ นี่พายขวัญเมืองถอยเด้อถอย ถอยสร้างเพิ่นกันสแกนกันเด้อมีสติกเกอร์กันได้สร้าง อันนี้พายขวัญเมืองพายขวัญเมือง ตัวนี้เป็นสร้างยุทธหัตถีกลับมาจะแสดง ยุทธหัตถีให้เฮาเบิ่ง พระครูสังฆลักษณ์พัฒนาชัยจาก จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าวัดเมืองตอนนี้เพิ่นหาโฮมให้เพิ่นในเด้อนี่ฮ้อนเด้นี่ โฮมบ่มีโฮมให้เพิ่นก็จะฮอด บ่องเชิญพระเวสสันดรก็ใช้เวลา สร้างพร้อมแล้วก็ออกไปคอยอยู่หน้าวัดได้เด้อได้นั่งสร้างไปตัวนี้
ก็พังอะไรไม่รู้นะครับ
ชายงามโชคเป็นสร้างมาซอยงานบุญสร้างเด็กน้อย
แต่อ้วนมากเลยนะครับ
หกล้อไปขึ้นอยู่หน้าเด้อไปขึ้นอยู่หน้าไปขึ้นอยู่หน้าวัด
อันนี้ก็หนุ่มเสกนะครับ
ไปขึ้นอยู่หน้าวัดอานนท์ขึ้น
หนุ่มเสก
อานนท์ขึ้น
พาไปชมด้านหน้ากันนะครับ
หกล้ออยู่หน้าวัดเด้อย่างออกไปขึ้นรถหกล้อสร้างไปกินอยู่ด้าน เอ้เขาเดี๋ยว
พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เราก็ยืนอยู่ด้านโน้นนะครับ
รออานนท์ก่อน อันนี้แม่พังแก้วตาเนาะพ่อแม่ลูกนี่สามคน
นี่ก็กำลังจะไปตั้งขบวนนะครับ ด้วยสองพายหนุ่มเจนะครับ ตามมาด้วยขวัญเมือง พายเป๊ปซี่ครับตามหลัง โอ้โห ตามมาด้วยชัยมงคลนะครับ ก็ภูผานะครับ แล้วก็ พอลูกติดนะครับไพวอลี่นะครับ น้องงามโชคนะครับ ก็ไม่พังอะไรไม่รู้นะครับ นี่ผู้ใหญ่ศรีไทยแล้วนะครับ
โอ้มึงงาม ยิ้มได้ไหม
พายชัยมงคลนะครับ เหมือนเจ้ายักษ์ของเราเลยนะครับ นะครับ มันหนามากครับดำเงียบเลย นี่ก็ พายเป๊ปซี่นะครับ
ระวังสายไฟด้วยครับ สายไฟสายไฟ เข้ากล้องนะ ครับผม ครับ สายจวดครับสายจวด มาแล้วครับสายจวด
นี่ก็แห่มาใกล้ถึงวัดแล้วนะครับ นำขบวนโดยน้องภูผานะครับ เช่นเคยนะครับ ดีใจว่ะ ครับ ขบวนยาวมากเลยครับ นี่ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ
มีแต่ผู้สาวงาม
มีแต่คนงามๆเลยนะครับ
ภาพมุมสูงกันบ้างนะคะ
ภาพมุมสูงนะครับ
หลังจากที่เก็บภาพมุมต่ำๆกันไปแล้ว นาเวียแน่แบบนี้
วัวก็ตื่นเลยนะครับ ไม่เคยเห็นช้างนะครับ นู่นครับ
แป๊บนึงนะคะ
นะครับ ภาพมุมสูงของพวกเรานะครับ นำโดยน้องภูผาเช่นเคยนะครับ ปานอ้วนนะครับ ขี่นะครับ
แมงวันยักษ์มาแล้วนะคะ
<laughs>
พ่อแม่ FC ท่านใดที่ไม่เคยเห็น นั่นนะคะ คือแมงวันยักษ์นะคะ ที่น้องช้างของเรา ตกใจนะคะแต่น่าจะชินแล้ว ชินกันแล้วนะคะ ไม่มีใครตกใจแล้วนะคะ แมงวันยักษ์
น้องอาร์โจของเราก็ยังไหวนะครับ <laughs> นี่ก็พ่อใหญ่ของเรานะครับ
เหนื่อยทั้ง FC และเหนื่อยทั้งช้าง
มีแต่ช่องช้างไลฟ์สดเลยนะครับอันนี้ก็ช่องโอเล่ไทยแลนด์ FC นะครับ ไลฟ์สดนะครับ ผู้ใหญ่ของเรา
แล้ว
อะไรแบตหมด
เครื่องนี้น็อกแล้วนะคะ
แบตหมด ข้างหลังก็เป็นนางรำนะครับ ขบวนนางรำ ก็มีม้าด้วยนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับสวยๆงามๆเลยครับ ตัวนี้ระวังนะจี โอ้กดดินทำไม ด้านหลังก็เป็นนางรำนะครับ ครับสวยงามมากครับ คนข้างหลังนั่น รู้อยู่